ดิวงานจ้างเราอะตัวกลางอะเขาก็เดินไปมาดิวอีกทีหนึ่งกับผู้จัดการเราว่าเนี่ย
อ่า
เขาขอให้เราอยู่ต่อได้ไหมเขาใช้คำว่าอยู่ต่อได้ไหมแต่ให้500,000
ไม่ธรรมดาละ
ผมก็เลยเอาไงดีวะก็คุยผู้จัดการบอกว่าโบไม่ใช่แล้วนะโบ
อ่า
เออ
เอาไงดีวะ
อ่า
อยู่ต่อคืออยู่กับเขาสองคนคือเขาก็
500,000
ใช่
ไม่ได้พูดตรงๆ
เขาไม่ได้พูดตรงๆ
อืม
แต่ว่าเราก็จะรู้แล้วว่า ต้องไอ้ feel นี้แน่เลยเพราะว่าข้างบนก็ลงห้องแล้วไง
อืม อ่า
แล้วคุณนึกถึงแบบบอดี้การ์ดอะที่แบบใส่สูทสีดำอะแล้วตัว
เออ
อ่า
ใหญ่อะยืนเต็มเลยอะ
อืม โอ้ไม่เหมือนในหนังเลย
แม่งเหมือนในหนังเลย
เออ
เอาไงดีวะโบผู้จัดการบอกถ้าไม่ไปนะตายแน่เลยกับเนี่ย
เออ
อ่า
บอกเอาไงดีเป็นเรื่องตกใจแล้วก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะ
เคยรับงานกินข้าวหรือเคยมีใครติดต่องานกินข้าวไหม
คือมันไม่ใช่ feel ว่ารับงานกินข้าวคือไม่ได้รับอยู่แล้วแต่รับงานโชว์ตัว
อืม
อืม
ก็มี ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
อ่า
จ้างไปโชว์ตัวที่แบบที่ผับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไป
อืม
ก็ทำงานปกติไม่มีอะไร
โชว์อะไรร้องเพลงไหมหรือ
ร้องเพลงก็ร้องเพลงในผับของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอก็ทักทายเพราะก็ดูละครไทยตอนนั้นนะครับ
อืม อืม
ก็ทำงานปกติแล้วก็ออกมาเสร็จงานแล้วก็ออกมานั่งอยู่ๆก็เหมือนแบบ เหมือนในหนังเลยรถเหมือนแบบแลมโบอะแฮมเมอร์จอดตุ๊บตุ๊บ
เออเออ เออ
แล้วก็มีเจ๊เดินลงมา
เจ๊
เจ้าของร้าน
อ่ะ
อ๋อ
คนจ้างเราด้วย
เอ้ย เออ
เดินมาก็มีบอดี้การ์ดตาม
เหมือนในหนัง
เหมือนในหนังเลยเขามาคุยแล้วเป็นไงทำงานโอเคไหมแล้วก็ครับโอเคครับดีมากขอบคุณมากนะครับถ้ามีโอกาสก็เชิญมาได้อีกนะครับเลยก็ว่าไปแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วไปทานข้าวกัน
อืมอืม อืม อืม เขาชวนเรา
เขาชวนเราปรากฏว่าไปเราขึ้นรถนะ
อ่ารถเขาไหม
แล้วเขาแยกรถเขาแล้วเขาแยกผู้จัดการผมด้วยไปนั่งอีกคันนึงแล้วผมไปกับเขาอีกคันนึง
อ้าว นั่งกันคู่เลย
นั่งคู่เลย
อ่า
แลมโบ
แลมโบ
นั่งแลมโบไปเราก็กะว่ากินก็คง
เขาขับเรานั่ง
เขาขับเรานั่งเราก็ก็คงกินข้าวมันข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า
นะไปโรงแรมวะ แล้วก็เอาไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็เริ่มก็คงไม่มีอะไรก็ไปแล้วมันจะมีคนที่ดีลงานเราจากกรุงเทพที่ดีลงานจ้างเราอะ
อ่า
ตัวกลางอะเขาก็เดินไปมาดีลอีกทีหนึ่งกับผู้จัดการเราว่าเนี่ย เขาขอให้เราอยู่ต่อได้ไหมเขาใช้คำว่าอยู่ต่อได้ไหมแต่ให้500,000
ไม่ธรรมดาละ
ผมก็เลยเอาไงดีวะก็คุยผู้จัดการบอกว่าโบไม่ใช่แล้วนะโบ
อ่า
เออ
เอาไงดีวะ
อ่า
อยู่ต่อคืออยู่กับเขาสองคนคือเขาก็
500,000
ใช่
ไม่ได้พูดตรงๆ
เขาไม่ได้พูดตรงๆ
อืม
แต่ว่าเราก็จะรู้แล้วว่า ต้องไอ้ feel นี้แน่เลยเพราะว่าข้างบนก็ลงห้องแล้วไง
อืม เออ
แล้วคุณนึกถึงแบบบอดี้การ์ดอะที่แบบใส่สูทสีดำอะแล้วตัว
เออ
เออ
ใหญ่อะยืนเต็มเลยอะ
อืม โอ้ไม่เหมือนในหนังเลย
แม่งเหมือนในหนังเลย
เออ
เอาไงดีวะโบผู้จัดการบอกถ้าไม่ไปนะตายแน่เลยกับเนี่ย
เออ
เออ
บอกเอาไงดีวะพี่เราใช้วิธีนี้ไหม เรา เราเละไปเลยเราเมาในตรงเนี้ย เมาอยู่ล่างแม่งเลย
สวมวิญญาณแบบว่าดื่มไปเลย
ดื่มทำให้เละไปเลย
ทำให้ดูสภาพเราไม่ได้
อ่าฮะ
ทำเพื่อที่จะหลอกล่อตรงนั้นไป
หลอกล่อหลอกล่อเอาให้เละเลยก็คือนะตรงเริ่มทำให้ทรงเสียเราทรงเสียเริ่ม
ทรงเสียทรงแล้วเสียทรง
เฮ้ย ไม่กลับว่ะยังอยู่ว่ะ
เรายังเมาแบบเราพยายามทำให้เมาให้ได้
เขา จริงๆเราไม่เมาแต่แกล้งเมา
อ่า
นู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างเงี้ยจนเขาแบบให้ไอ้ตัวที่แบบ
อ่า
ไม่ใช่คนดีลงานตัวเหมือนแบบเจ้าพ่อมาคุยผู้จัดการเรา
อ่า อ่า
จะเอาไง
เอาแล้ว
จะเอายังไงอย่างนี้เลยเหรอ
จะเอาไง
เอาไงดีลไหม
เราต้องกัดฟันบอกโบถ้าไม่ได้ต้องบอกแล้วถ้างั้นตายจริงนะดูทรงแล้วกูไม่ตายแน่ๆไม่รอดแน่ๆเลย
อืม ไม่รอด
อ๋อ
ก็กัดฟันว่าไม่ครับผมไม่ได้รับงานนี้ก็บอกเขาไปนู่นนี่นั่นแล้วภาพก็คือแบบพี่เชื่อป่ะหอมเชื่อป่ะมันเป็นเหมือนแบบเฮ้ยซื้อได้ขนาดนี้เลยเหรอวะใช้เงินอย่างนี้ได้เลยเหรอ
อ๋อ อื
พอเราตอบตรงนั้นไป
ม อืม
ทุกอย่างเหมือนแบบปุ๊บเดินขึ้นรถปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิดประตูปั๊บปั๊บปั๊บขับปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกไปเลย
อืม
ก็ทิ้งเหมือนนั่น
ขากลับ
อ๋อเหรอ
ขามานั่งลัมโบขากลับเดิน
รถกระป๋อ
แล้วก็พอ โอ้ยแต่ก็เสี่ยงอยู่นะ
ก็ลุกขึ้นไปเลยไม่ say goodbye ไม่อะไรเลย
ไม่เลยแต่โชคดีที่รับเงินก้อนแรกมาแล้วไงโชคดีตรงนั้นโอ้
อืม ไม่
อ๋อ
แมตช์นี้
ชีวิต
น่ากลัว คือถ้าบอกโอ้โหประเทศไปนี่คือ ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้คือผมว่าผมอยาก